ณ ป่ากว้างใหญ่แห่งหนึ่ง มีนกอินทรีตัวหนึ่งอาศัยอยู่บนยอดเขาสูง มันบินได้สูงและมองเห็นทุกสิ่งจากเบื้องบน ส่วนที่ตีนเขาอันร่มรื่น มีหมีดำตัวหนึ่งใช้ชีวิตอยู่ มันแข็งแรง กำยำ และชำนาญเรื่องการหาอาหารในป่า วันหนึ่ง ขณะที่นกอินทรีบินผ่านป่าด้านล่าง มันเห็นหมีดำกำลังก้มหน้าขุดรากไม้ และจับปลาในลำธาร มันจึงหัวเราะเยาะ เจ้าหมีเอ๋ย ชีวิตเจ้าช่างต่ำต้อย ต้องเปื้อนโคลนเปื้อนดินเพื่อหาอาหาร ส่วนข้านั้นบินสูง มองเห็นทั้งโลก ไม่ต้องลำบากเช่นเจ้าเลย หมีดำไม่ได้ตอบอะไร เพียงเงยหน้าขึ้น แล้วยิ้มเบาๆ ก่อนจะพูดว่า จริงอยู่ว่าเจ้าบินได้สูง แต่นั่นก็หมายความว่าเจ้าต้องพึ่งพาลมและท้องฟ้า หากลมแรงเกินไป เจ้าก็ลอยคว้าง หากฝนตกหนัก เจ้าก็ต้องหลบ แต่ข้าแม้จะอยู่ต่ำดิน แต่ข้าแน่ใจว่าที่นี่คือบ้านของข้า และข้ารู้จักทุกซอกทุกมุม ดีพอที่จะอยู่รอด ไม่ว่าอากาศจะเป็นเช่นไร ไม่นานหลังจากนั้น พายุใหญ่ก็ก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้า ลมแรงพัดโหม นกอินทรีต้องดิ้นรนบินหนีและหาที่หลบภัย ขณะที่หมีดำหลบอยู่ในโพรงไม้ลึกอย่างปลอดภัย เมื่อพายุสงบลง นกอินทรีที่อ่อนแรงก็บินกลับมา หยุดอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆหมีดำ แล้วกล่าวอย่างอ่อนน้อม ข้าขอโทษที่เคยดูแคลนเจ้า ข้ารู้แล้วว่าบินสูงใช่ว่าจะดีกว่าเสมอไป และอยู่ต่ำใช่ว่าไร้ค่า หมีดำยิ้มและตอบว่า ทุกคนต่างมีจุดแข็งในแบบของตนเอง อยู่ที่ว่าเราจะใช้มันอย่างเข้าใจและถ่อมตนหรือไม่ต่างหาก คติสอนใจ อย่าดูถูกผู้อื่นเพียงเพราะเขาแตกต่าง ความสูงส่งไม่ได้อยู่ที่การบินสูง แต่คือการเข้าใจตนเองและเคารพผู้อื่น